ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ กินก็แปลกแล้วยังไม่ได้ตกเลย เอาเลยครับผมคลิปนี้เรากลับมาอยู่กันใน Roblox กับ map Find the Floppa ตามหา floppa ฮ่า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  เราจะมาตามหา floppa กันในการอัปเดตครั้งใหม่นะครับ พร้อมกับแผนที่ใหม่ด้วยนั่นก็คือ Snowland ดินแดนหิมะ เตอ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 เจอแล้วนี่คือ น้ำแข็งเฉยๆครับผมไม่ใช่ floppa
A few moments later.
เดี๋ยวเราเริ่มจากบ้านหลังนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เข้ามาด้านในมีหรือเปล่า floppa ของเราเจอแล้วหนึ่งตัวนี่ก็คือ floppa ช็อกโกแลตร้อน อากาศหนาวๆแบบนี้ต้องช็อกโกแลตร้อนสักแก้วครับผมน้องน่ารักมากเลยอ่ะผมขอแก้วน้องได้ไหม <laughs> หลายต้นคริสต์มาสแล้วก็เจอกระเป๋าเงิน floppa อีกหนึ่งตัวครับผมไปเราจะไปดูที่แคมป์กันต่อเลยนะครับเอ้เพื่อนนายคือ floppa อะไรเนี่ย floppa snow เหรอมีเกล็ดหิมะด้วยนะครับผมในแคมป์ตรงนี้ไม่มีครับทุกคนฮะแต่ว่าตรงนี้มีหรือเปล่านี่คืออะไรอ่ะนี่ดูเหมือนจะเป็นคริสตัลใช่ไหมหรือไม่ใช่น่าจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งหรือเปล่าครับผมแต่ตรงนี้เจอแล้ว เล่นครับผมนี่ก็คือฮอกกี้ floppa นาทีนี้เขาวาดลวดลายมาได้อย่างสวยงามและเขาเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้พร้อมกับใช้ทางไม่ตายยิงเข้าประตูคู่ต่อสู้ไปเป็นที่เรียบร้อยโอ้ ทั้งสนามไม่มีใครเลยมีผมคนเดียว เหงาจริงๆผมเจอกระต๊อบน้อยในป่าใหญ่ครับผมเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในบ้านหลังนี้สิว่าจะมีหรือเปล่านะ floppa เจอแล้วนี่คือ floppa ต้นคริสต์มาสคริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักเราก็จะต้องเป็น floppa ต้นคริสต์มาสสุดน่ารักครับผมพร้อมกับ floppa คุกกี้ อากาศหนาวๆแบบนี้โกโก้ร้อนแก้วเดียวคงไม่พอเราต้องกินคุกกี้พร้อมกับผิงไฟหน้าเตาครับผมเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆเลยด้านหลังบ้านมีบันไดด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่าจะมีผมเจอแล้วนี่ก็คือ floppa ซันเดี๋ยว <laughs> ทุกคน floppa ซานต้าอยู่ตรงนี้แล้วเราก่อกองไฟ oh my god floppa ซานต้าสุกแล้วครับผมโอ้โห ฉันคือ floppa ซันต้าผู้ให้ความสุขแก่เด็กๆเด็กๆอยู่ไหนมาเอาของขวัญเร็วผมเจอแล้วครับผมเพื่อนเราจะตามเขาไปนะครับทุกคนเขาอาจจะนำเราไปสู่ floppa ก็เป็นได้ครับผมแล้วเขาคือ floppa อะไรอ่ะโซนิกเหรอไม่ใช่ดูใกล้ๆไม่ใช่โซนิกครับผมตัวอะไรไม่รู้ครับทุกคนแต่เราต้องหาก่อนครับตรงนี้มีหรือเปล่าไม่มีครับตรงนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะครับผมตรงนี้มีถ้ำและข้างในมี floppa ชัดเลยนี่ไงผมเจอแล้วครับผมนี่ก็คือ floppa เยติ <laughs> เยติ floppa ไหนขอดูน้องหน่อยเอ้ยน้องน่ารักอ่ะเยติ floppa ครับผมทุกคนเป็นไงมีเขาด้วยนอกจากจะมีเขาเราก็มีหูไปหากันต่อครับผมคำใบ้บอกว่าหาเพนกวินที่ด้านบนของภูเขาน้ำแข็งนะครับผมภูเขาน้ำแข็งอย่างนั้นเลยเดี๋ยวนะภูเขาน้ำแข็งอยู่ไหนอ่ะไม่โอ้นี่ไงเจอแล้วไปครับทุกคนครับแพนกวินแพนกวินเราจะเป็นแพนกวินนี่ไงเจอแล้ว <laughs> ดีครับทุกคนผมคือแพนกวิน cute สุดน่ารักถึงผมจะเป็นแพนกวินแต่ผมก็ร้อง ผมชอบเพนกวินตัวนี้น่ารักมากเลยครับทุกคนฮะแล้วตรงนี้มีอีกหนึ่งใช่ไหมเพื่อนเขากำลังเก็บกันอยู่เลยไปตามเข้าไปครับผมโอ้ยตรงนี้ลื่นครับทุกคนผมว่าเอาวิ่งเร็วออกก่อนดีกว่าจะได้ไปแบบง่ายๆนะครับผมโอเคโดดไปโดดไปโดดมาโดดมาตรงนี้เราก็จะเจอกับ floppa แช่แข็งนะครับ หนาวใครก็ได้ช่วยผมด้วยน้องถูกแช่แข็งไว้ในน้ำแข็งครับสงสัยเราจะต้องเอาน้องไปละลายที่ปล่องไฟตรงนี้ครับผมน้องแข็งโป๊กเลยครับทุกคนเฮ้ยตรงนี้ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่ครับเป็นลูกบอลหิมะเฉยๆแต่ตรงนี้ผมว่าใช่ <laughs> floppa ลูกบอลหิมะครับผมน่ารักครับทุกคนแต่ผมชอบเจ้าตัวเพนกวินมากที่สุดแล้วนะครับ Arctic Fox คำใบ้บอกว่าโดยเต็นท์สีฟ้าครับผมคำใบ้น่าจะหมายถึงใกล้เต็นท์สีฟ้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องหาเต็นท์ก่อนเต็นท์สีฟ้าสีเหลืองสีเขียวสีแดงอะเดเดี๋ยวนะเต็นท์สีฟ้านู่นหรือเปล่านี่ไงเจอแล้วไปกันครับ สวัสดีครับมีใครเห็น Arctic Fox แถวนี้ไหมผมมาหาน้อง Arctic Fox นี่ครับทุกคนชัดเลยน้องจมหิมะอยู่อุ้ยอัปเดต part นี้น่ารักมากครับผมแต่ละตัวมีแต่ตัวน่ารักทั้งนั้นเลยอะทุกคนนี่คือ Arctic Fox ครับผมเป็นไงน่ารักไหมครับทุกคนเห็นน้องทีไรใจละลายทุกทีเลยแล้วตรงนี้มีอีกหนึ่งตัวนี่ก็คือ Floppa ลากเลื่อนหิมะครับผมเราเหลืออีก3ตัวในโซน snow แห่งนี้นะครับผมมี floppa หิมะหมีขั้วโลกและก็ floppa มนุษย์หิมะนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาหมีขั้วโลกกันก่อนก็แล้วกันนะครับ polar bear คำใบ้บอกว่าอยู่บนภูเขาหิมะบนภูเขาหิมะอย่างนั้นเหรอเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะอันนี้คือภูเขาน้ำแข็งนะครับไม่ใช่ทุกคนภูเขาหิมะน่าจะตรงนี้มากกว่าเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูนะครับ เอา วุด floppa หิมะ อยู่ตรงนี้เลยครับทุกคนใกล้ๆจุดที่เราเกิดนะครับผมก็เดินเตลิดไปต้องหลายรอบนะไม่เห็นครับผมไต่บันไดขึ้นมาถึงแล้วครับผมสำหรับภูเขาหิมะและอยู่ไหนน้องหมีขั้วโลกของเราจมก้อนหิมะอยู่นี้หรือเปล่าไม่มีครับผมตามเพื่อนเข้าไปซิเมื่อสักครู่นี้เพื่อนเขาลงมาแถวๆนี้นะครับหรือว่าเรามาผิดที่อ่ะเราต้องไปตรงนู้นหรือเปล่าแต่ตรงนู้นมันคือภูเขาน้ำแข็งนะครับคำใบ้เขาบอกว่าภูเขาหิมะครับผมแอบตามขอบแมปหรือเปล่านะดูซิไม่มีแฮะอย่าให้เจอนะถ้ารู้แล้วก็จะจิกเข้าให้นี่ไงผมเจอแล้ว <laughs> เห็นหูน้องแล้วน้องหมีขั้วโลกโอ้ยน่ารักจังเลยน้อง polar bear ของเราน่ารักไหมครับทุกคนครับน้องมีคำถามมาถามทุกคนด้วยคำถามมีอยู่ว่า นกอะไรเอ่ยปากอยู่ใต้เท้าปีกก็อยู่ใต้เท้าให้เวลาคุณผู้ชมคิด5วิถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับผม หมดเวลาเฉลยแค่ตอบเพนกวินผิดนะครับไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือนกถูกเหยียบครับผมนี่เป็นไงพอเราเหยียบแล้วปากก็อยู่ใต้เท้าปีกก็อยู่ใต้เท้าครับผม และ floppa ตัวสุดท้ายในโซน snow แห่งนี้นั่นก็คือ floppa มนุษย์หิมะนะครับวิธีการที่เราจะเก็บน้องได้นั่นก็คือเราต้องเปลี่ยนแผนที่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผม warp ไปที่อื่นก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมาที่แผนที่นี้ใหม่ครับ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนพอเรา warp มาที่แผนที่หิมะแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมเห็นน้องแล้วใช่ไหมครับผมอยู่ตรงนี้เราต้องกดคลิกน้องก่อนกดเริ่มครับทุกคนนี่เราก็จะ warp ไปแล้วจากนั้นก็ oh my god หนทาง obby ในครั้งนี้ช่างยาวไกลยิ่งนักกระโดดไปเลยครับทุกคน obby ตามทางไป มาแล้วเราก็จะเจอ floppa มนุษย์หิมะเย้ครบแล้วครับผมในแผนที่ใหม่ครับทุกคนไหนขอดูน้องหน่อยนะครับนี่เป็นไงสำเนาถูกต้องเหมือนไหมครับ <laughs> ไม่มีความใกล้เคียงและไม่มีความเหมือนเลยครับทุกคนโอเคเราไปหากันต่อในแผนที่ลูกกวาดนะครับหรือว่าแคนดี้แลนด์นั่นเองนะครับว้า ไปครับทุกคนเฮ้ยเราไปที่น้ำตกช็อกโกแลตของเราก่อนครับผม <laughs> กินช็อกโกแลตอีกแล้วหาเรื่องฟันผุอีกแล้วครับผมตรงไหนตรงนี้มาแล้วช็อกโกแลตของฉันฟันผุไม่กลัวกลัวไม่ได้กินให้เราเข้ามาด้านในตรงนี้ครับจากนั้นก็ขึ้นบันไดไปกระโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้ครับทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมสีเขียวเนี่ยวิธีการที่เราจะขึ้นก็ต้องมาตรงนี้เลยครับผมมีเสาล่องหนอยู่ไปครับแล้วเราก็เก็บเลยน้อง floppa สีเขียว ไปครับผมทุกคนหากันต่อครับตัวต่อไปที่เราจะเก็บนั่นก็คือนักมายากล floppa นะครับผมคำใบ้ก็คืออยู่ในบ้านนะครับเราต้องหาหมวกของเขามีหมวกหนึ่งใบอยู่ในบ้านหลังนี้มีหรือเปล่านี่ไงเจอแล้ว Magician Floppa Wingardium Leviosa หุยน้องอย่างเท่เลยอะมีผ้าคลุมด้วยครับผมตัวถัดมาครับทุกคนเราจะไปเก็บ Candy Cane Floppa by the Chocolate Pond ช็อกโกแลต pond อย่างนั้นหรือไปหาครับในบ่อช็อกโกแลตตรงนี้ไม่มีครับผมงั้นแสดงว่าอยู่ข้างบนแน่นอนครับตรงนี้ค่อนข้างมั่นใจครับเราจะต้องขึ้นไปดูครับผมถ้าไม่ชัวร์ก็มัวนิ่มแต่ชัวร์ครับผมเจอแล้วน้อง Candy Floppa ข้างหลังนี้อย่างใช่อ่ะน่ารักมากพอดูข้างหน้าโอ้โหหน้าลายเชียร์ Cotton Candy Floppa ครับผมคำใบ้เขาบอกว่าแอบอยู่ด้านหลัง cotton สีฟ้างั้นก็ตรงนี้แล้วแหละครับผมมีที่เดียวนี่เจอแล้ว Cotton Candy Floppa เอ้ยน่ารักอ่ะน้องสายไหม floppa ครับผมทุกคนเหมือนน้องมีเขาเลย <laughs> เป็นไงผมน่ารักไหมครับผมบอกเลยว่าถ้าเรากินหมดนี่ตามที่น้องถือนะครับรับรองเบาหวานขึ้นตาอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคครับผมไปหากันต่อนะครับสำหรับตัวถัดมานี่ก็คือตัวน้อง floppa ผอมแห้งแรงน้อย Teen Floppa นั่นเองนะครับคำใบ้เขาบอกว่าอยู่ที่มุมหรือว่าสุดขอบ map นะครับเราจะเห็นหูเขาครับผมมาตรงนี้เลยครับทุกคนจากนั้นก็ขึ้นมาบนบันไดนะครับผมเช็คดูทุกขอบ map แล้วนะครับเหลือที่เดียวครับผมตรงนี้นี่ไงเจอแล้วเราก็จะเจอน้องผอมแห้งบางแรงน้อย floppa ครับผมและ floppa ตัวสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดนั่นก็คือคิงบีกันครับผมระดับมหากาฬเลยอย่างนั้นเลยคำใบ้เขาบอกว่าราชาแห่งปราสาทไปครับผมราชาแห่งปราสาทเราก็ต้องไปปราสาทสิครับเราต้องเช็คตามซอกตามมุมตรงนี้ก่อนครับทุกคนนะฮะชั้นแรกไม่มีครับผมเพราะฉะนั้นขึ้นไปชั้น2เลยครับผมว่าชั้น2นี่น่าจะมีนะครับเฮ้เจอแล้วนี่ไงมงกุฎพระราชาเจอแต่มงกุฎไม่เจอตัวครับผมอ่ะดิ แล้วเราวาร์ปมาที่ไหนกันเนี่ยเหมือนสควิดเกมเลย <laughs> บิงกัส3ตัวเลยอย่างนั้นเลยไปครับผมไปใช้สูตรหลอกล่อหลอกล่อมา2คนแบบนี้เลือกไม่ถูกเลยนะสิว่าจะกัดใครก่อนดี <laughs> เพราะฉะนั้นแกก็เสร็จฉันแล้วโดนฉันหลอกแล้วแล้วเราก็จะได้คิงบิงกัสเย้ โอ้โหระดับมหากาฬเลยนะทุกคนแต่ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับผมว่าสักประมาณ10ตัวน่าจะสนุกกว่านี้ครับผมเขาเพิ่มบิงกัสน้อยเกินไปครับต้อง10ตัวกำลังพอดี เอาเลยครับผมสำหรับ Find The Floppa ในคลิปวิดีโอนี้เราได้ทำการหา Floppa ครบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยทั้ง 21 ตัวแล้ว เย้ ใช่ไหมน่าจะ 21 แหละเพราะว่า map ใหม่เนี่ย 15 ตัว map นี้อีก 6 รวมกัน 21 ถูกแล้วครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและก่อนจะจากกันไปนั้นเพื่อนๆอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆอีกสามารถกดเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับหรือว่าจะดูวิดีโอแนะนำอันถัดไปก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับเย้ วู้ลิงก์ map อยู่ใต้ description นะครับผม